Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่มี
ไม่ต้องไม่ต้องจุดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
ไฟเลย
เดี๋ยวมันดัง
เสียงเกินไป
เขาไม่ให้จุด
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอ้ยเค้กน่ารักมากๆ กินเลยได้ใช่ไหม
ได้รีบรีบพร้อมวันนี้วันนี้สอง
กินเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เลียวมากๆเลยพี่เลียวน่ารักมาก
ก้อนแบบ จ้า
ขอบคุณต้นด้วย
โอ้ย
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ให้
มีใครอยากจะแบบอวยพรปอผ่านกล้องไหมเน่พี่เลียวดีกว่า
มีความสุขมากๆพี่ มาโอ้ยก่อน
เขินไม่เอาอะพี่เอาอะใช่
ไม่เอา
เอาเลยเอาเลย
ใช่
ขอให้ปอปี้
เขิน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็น่ารักอย่างนี้กับแฟนคลับตลอดไปนะ
อวยพรไปแล้วในไอจีแล้ว
มีใครพูดไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ตามพี่เหลี่ยมเลย
ตามพี่เลียมค่ะตามคุณเลียม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่
เหมือนคุณเลียม
เหมือนเรียมเลยเนาะ
ะ
อ่า
ก๊อปปี้เลย